สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถตู้สุดหรูนะคะ 11 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA MAJESTY ค่ะ 2.8 GRAND นะคะ ปี 2020 ค่ะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง 1 ล้านนะคะ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวท็อปสุดตารางนะคะ กับตัวแกรนนะคะ ตัวรถสีดำแบบนี้นะคะนานๆจะมีเข้ามาทีนึงเนาะสำหรับตัว MAJESTY นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาเป็น โฉมนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ก็ในส่วนของกระจังหน้าเขานะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ บานยาวๆแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องนะคะให้ 360 องศาค่ะสำหรับตัวแกรนนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็น โยโกฮาม่าปี 2024 เลยนะคะ พร้อมใช้งานเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กเป็นอัลลอยขอบ 17 ออกโรงงานนะคะ ตัวแกรนเขาจะมีเซ็นเซอร์ แจ้งเตือนบอกค่าลมยางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะมี ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ รวมไปถึงมีตัวกล้องนะคะ มองข้างให้แบบนี้นะคะ ถ้าสังเกตก็จะเห็นกันนะคะ แล้วก็ตัว ที่จะเปิดนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ลูกค้าตัวรถเป็น สีดำภายในสีดำเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวกระจกเป็นออโต้2บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ ตัว ประตูนะคะ เปิดปิดไฟฟ้านะคะสองข้างนะคะ เปิดจากตัวรถนะคะ ตรง control แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเปิดจากตัวประตูรถได้เลยเช่นกันค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ด้านบนเขาจะเป็นคาดลายไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้รวมไปถึงสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนั่นเองค่ะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนให้ด้วยนะคะสำหรับตัวแกรนนะคะ cruise control ปรับความเร็วคงที่มีให้เช่นกันค่ะ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 87,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับMajesty นะคะ ลูกค้าออปชันเขาก็เยอะพอสมควรนะคะ กล้อง 360 องศามีให้ค่ะ แล้วก็ Parking Sensor รอบคันนะคะ รวมไปถึงตัวแกรนนะคะเขาก็จะมีเพิ่มเป็นตัว Navigator ออกศูนย์แบบนี้ให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวแกรนนะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า มีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบออโต้ค่ะ รวมไปถึงตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ หรือว่าปุ่ม Engine Start มีให้นะคะ ก็ ออปชันนะคะได้มาเยอะๆครบๆแบบนี้เลยนะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมก็เป็นสภาพเดิมๆเรียวๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ประตูก็เปิดจากตัวรถนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นรถ VIP 11 ที่นั่งนะคะ ออกโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้าเขาจะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ แบบนี้ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ก็ 2 ตัวคู่หน้านะคะ สามารถปรับนวดไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ก็ สำหรับลูกค้าที่หาชมนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าสภาพรถค่อนข้างที่จะสวยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะ ลูกค้า ด้านหลังเขามี เซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ กล้องมองหลังมีให้นะคะ อย่างที่บอกกล้องมีให้ 360 องศาเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแมนนวลออกโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คือภายในเขากว้างมากๆนะคะสำหรับตัว Majesty นั่นเองนะคะแอร์ราวเขามีให้รอบคันนะคะ ตัวแอร์คือเย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับตัวMajesty นั่นเองนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ แถวสุดท้ายสามารถพับแขวนแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะคะ ตัวสภาพเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ลูกค้า คือเบาะยังใหม่ ๆ เลยนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ภายในกว้างขวางนะคะ เหมาะไม่ว่าจะเป็นสำหรับรถครอบครัวก็ได้ หรือเป็นรถไว้ใช้งานก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้ค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ